ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและผู้ติดตามนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปที่วัดโพสพนะครับ มาให้อาหารเต่านะครับ ที่นี่คืออาณาจักรเต่านะครับ เต่าเยอะที่สุดเลยครับ เยอะมากเลย นะครับ ในย่านนี้นะครับ วัดโพสพครับ
แต่มันอยู่ไกลอ่ะ
ดูพี่น้อง เยอะมากรอบ รอบสระนะครับดูเต็มเต็มไปด้วยเต่า นะครับ เยอะมากครับ เยอะจริง ๆ นะครับ ดูน่ารักดีครับ พี่น้องก็มากันเยอะครับ มาให้ อาหารเต่าครับ น้องเต่าครับ
เอ้ยเกือบดึงไม้หลุด
อ่าพี่น้องมา
มันเกือบดึงไม้หลุดเลยอ่ะ
วัดโพสพครับ มาทำบุญให้อาหารเต่ากันครับ
แม่หนูขอไปให้ตัวนู้น เฮ้ ในนู้นเยอะเลย
เยอะขึ้นเป็นสองเท่าเลยแต่ก่อน มาไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะครับ คือเขาแผ่ออกมาเรื่อยๆนะครับ
พี่ระวัง พี่ข้างหลังอ่ะ
กัดตูด
<laughs> ตัวใหญ่มากเลยครับ น่ารักทุกตัวครับ นี่คืออาณาจักรเต่าครับวัดโพสพ อยู่กลางน้ำเห็นไหม ครับอิ่มก็ลงไปนะครับ ขึ้นก็หิวก็ขึ้นมา ครับ นี่ครับคือการหิวมาขอขออาหารกันนะครับ นี่คือการอาการหิวของเขา
กินดี
นะ
มามา
เราน่ารักไหมครับ แล้วก็เยอะมากเลยครับ ทีนี้เยอะมากเลยเต็มสระเลยครับผมเต็มหนองเลย นะครับ หนาวก็ขึ้นมานะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับให้ดูเลยครับ พี่น้องให้ รับชมนะครับ อาณาจักรอาอาณาจักรเต่านะครับ เยอะมาก แผ่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง <laughs> เยอะมาก <laughs> นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ มีผู้ใจบุญนะครับ ลุงป้าจะมาประจำเลยครับ มาประจำให้อาหารนะครับ ลุงป้าเนี่ยครับจะมาประจำเลย นะครับ อืมมันมันโตแล้วมันขยายพันธุ์มันมาเยอะเลยใช่ไหมเยอะขึ้นนะผมว่าเยอะมากนะ เฮ้ยลุงเยอะขึ้นนะ
ไม่รู้ว่าเขามาปล่อยได้เปล่า
ผมว่าไม่ผมว่ามันมันแต่ก่อนมันตัวเล็กใช่ไหมล่ะนี่มันขยายพันธุ์ออกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นี่ครับเนี่ยลุงมาประจำเลยครับมาให้ทุกอาทิตย์เลยครับสองสามครั้งอาทิตย์หนึ่ง น่ารักมากเลยครับ เห็นไหมครับ วัดโพสพครับที่นี่วัดโพสพครับ ผมว่า แถวนี้มีที่นี่เยอะมากที่สุด นะครับย่านนี้นะครับ คือคนนะครับ หิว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 อิ่มแล้วก็ลงน้ำ <laughs> เป็นอย่างนั้น วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันในปีใหม่นะครับ ทุกคนก็มาเยอะครับพี่น้องมาเยอะ รอบสระนะครับรอบสระ กลางน้ำก็เต็มเลยครับ เยอะมากครับเขาจะออกมาเรื่อยๆนะครับ นู่น ที่หลับที่นอนอยู่ข้างในนู้นนะครับใต้ฐาน พระเจดีย์ครับ กำลังสร้างครับ ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับ